สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ROV ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Neab Easy Life นะครับ วันนี้วันที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมขอกล่าวคำว่า Happy New Year นะครับสำหรับ อ่า เมื่อวานนี้ผมไม่ได้ ว่างมารีวิวให้ดูเนาะ สำหรับปีใหม่นะ ก็มาเริ่มกันที่คลิปนี้นะครับสำหรับ ปีใหม่นี้นะ เป็นกิจกรรมวงแหวนเวท Esteem นะครับ เพียงแค่ หกสิบ คูปองก็รับ ลุ้นรับสกินไวโอเล็ตกับ วูคองได้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมแพ็คแพ็คคัมภีร์ขั้นสูง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำกัดหนึ่งครั้งนะครับ แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปอง แล้วก็ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่ สอง มกราคมถึง แปด มกราคมนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาลองสุ่มให้ดูสัก สองสาม ครั้งก็พอนะครับ แล้วก็ไปดูสกินก่อนนะ สกินระดับ Esteem นะครับของไวโอเล็ต เป็นสกินย้อมแมว ตรุษจีนนะ ปืนนี่เป็นสีทองแบบนี้เนาะ มังกร แล้วก็สกินวูคอง Esteem ไซเบอร์คอร์สีทอง มันมีอีกตัวหนึ่งสีฟ้า ก็ย้อมแมวเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ไปดู rate ในการรับก่อนนะครับ วงแหวนเวท Esteem สอง มกราคมถึง แปด มกราคม สกินถาวร ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหรียญสกิน Esteem ห้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีโมจิ เอฟเฟกต์ชิ้นส่วน rune สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ออกเหรียญก็เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าสกินนี่เป็นไปได้ยากมากๆ มาเรามาลองให้สุ่มให้ดูทีละหนึ่งครั้งนะครับ เหรียญจะออกง่ายหรือเปล่า เรามาดูกันนะครับ ไป เอ้าทำไมเป็นเงี้ย โอ้โห เอฟเฟกต์วิ่งครับ ได้มาแล้วครับหนึ่งเหรียญ ต่อไปครับ ลองอีกสักครั้งหนึ่ง มา เราจะได้เหรียญหรือเปล่าครับ แหมมันเป็นอย่างนี้อีกแล้ว อืม ได้มาสองเหรียญแล้วครับ ทุกคน ทำไมมันง่ายจัง อีกสักสองครั้งดีไหม อ่ะ จัดไป ดูแล้วนะครับ อืม หมุนเข้าไป โอ้โห ครั้งหนึ่งพอจบ วงกลม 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 ไป จะได้อะไรครับ โอ้โหเอฟเฟกต์วิ่ง ผมเริ่มไม่คุ้มแล้ว โอเค แล้วก็สำหรับวันนี้ครับ กิจกรรมวงแหวนเวท Esteem ถ้าใครสนใจก็มาลองสุ่มกันได้นะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เหรียญก็ออกง่ายอยู่ แต่ว่าจะใช้เยอะมากน้อยเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันได้ด้วยเนาะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ